สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ศาลจังหวัดหัวหินจัดกิจกรรมวันระพีครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านหน้าอาคารศาลจังหวัดหัวหินทางขึ้นช่องประดู่ อำเภอหัวหิน นายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน และคณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดหัวหิน รวมทั้งอัยการจังหวัดหัวหิน จัดกิจกรรมวันระพีครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณความดีของพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ได้รับเกียรติจากนายวชิระหัสดีพงษ์อัยการจังหวัดหัวหิน นายพลกิจพงษ์ไรศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์ไรศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหินและอีกหลายหน่วยงาน ร่วมกิจกรรมวันระพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางพึงพิษภูลธรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานศาลจังหวัดหัวหินและเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดหัวหินให้การต้อนรับ จัดให้มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระ มีพระครูโอภาสการจนธรรมเจ้าคณะตำบลหัวหินเขตสอง เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็กเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารปิ่นโตและจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน ได้นำคณะผู้พิพากษาผู้อำนวยการข้าราชการศาลจังหวัดหัวหิน และหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ทนายความและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมถวายสดุดีและวางพวงมาลา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย พร้อมมอบทุนการศึกษาโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ แก่โรงเรียนที่ชนะการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ที่จัดการแข่งขันขึ้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจำนวน ยี่สิบสอง ทีมจาก สิบเอ็ด โรงเรียนในเขตอำเภอหัวหินและอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แนะนำโครงการวิจัยให้กับเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษค่ะ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดการสัมมนาแนะนำโครงการวิจัยเรื่อง โครงการวิจัยเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ที่ห้องประชุมหัวหินบอลลูมหนึ่ง โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน มีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหิน นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภสวัสดิ์ชัชวาล หัวหน้าโครงการวิจัย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกวิทพวงงาม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมคิดเลิศไพฑูรย์ และนายสุทธิเกียรติอังการบูรณะ นักวิจัยและที่ปรึกษาโครงการวิจัย สมาคมต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้นำชุมชนต่างๆ เข้าร่วมสัมมนา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหิน จัดสัมมนาแนะนำโครงการวิจัยเรื่องโครงการวิจัยเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ โดยมีวัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ เพื่อสำรวจสภาพพื้นที่และสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของเมืองหัวหิน รวมถึงแนวโน้ม ความท้าทายและข้อจำกัดการพัฒนาและการบริหารจัดการพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อประเมินศักยภาพและความเป็นไปได้ของการพัฒนาพื้นที่เมืองหัวหิน เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เพื่อจะทำข้อเสนอแนะแนวทางการขับเคลื่อนเมืองหัวหิน สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ในการจัดบริการสาธารณะ และการออกแบบรูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่เมืองหัวหิน เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะร่างกฎหมายการบริหารพื้นที่เมืองหัวหิน ดอกเตอร์สุภสวัสดิ์ชัชวาลกล่าวว่า ก็วันนี้ได้มาคุยกับพี่น้องชาวหัวหินและท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เราก็คุยกันว่าวันนี้เมืองหัวหินของเรามีความเจริญ มีความก้าวหน้าไปมาก การที่เรามีโครงการเป็นเทศบาลเมืองอย่างที่เป็นอยู่ ก็อาจจะทำให้การบริหารไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างที่ควร เพราะว่าขอบเขตภารกิจหน้าที่และอำนาจของการเป็นเทศบาลเมืองมันมีข้อจำกัด วันนี้เราก็มาเสนอแนวคิดว่าเราน่าจะทำให้เมืองหัวหินของเรานั้นมีโครงสร้างเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสและทำให้เมืองหัวหินของเรานั้น มีหน้าที่และอำนาจที่กว้างขวางมากขึ้น รวมไปถึงอาจจะมีโครงสร้างการบริหารงานที่ต่างกว่าเดิม ซึ่งก็ทำให้การบริหารงานของเมืองหัวหินมีความคล่องตัว สามารถดูแลตอบสนองพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ก็เรียนงี้นะครับว่าความสำเร็จของ โครงการนี้ถ้าเราจะทำได้ก็ต้องทั้งสองฝั่งนะครับ คือฝั่งที่เป็นพี่น้องในพื้นที่ก็เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ร่วมกันระดมความคิดเห็น แต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องได้รับการ เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับจากภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งจากกระทรวงมหาดไทยหรือจากรัฐบาลที่จะ ยอมให้เราได้มีการปรับเปลี่ยนสถานภาพของเทศบาลเมืองหัวหินไปเป็น ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษในอนาคตครับ
เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทกันเก้าวิริยะเดชาวัฒน์ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันบนถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร ชุมชนห้วยทรายใต้เขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมโรงพยาบาลชะอำ กู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายเป็นหญิง ทราบชื่อคือนางสาววนิดาพุ่มทองอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวชุมชนหนองคาง กู้ชีพโรงพยาบาลชะอำทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำ ถัดมาพบนายอินหลำล่ำไป อายุ แปดสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้าเจ็ด ถนนจอมพล ชุมชนห้วยทรายใต้อำเภอชะอำ ในสภาพหน้าผากแตก สวมเสื้อลายแขนยาว กางเกงขายาวสีดำถูกชนจนเสียชีวิต ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเหลือง ป้ายทะเบียน เก้าสามหกสาม จังหวัดเพชรบุรีของผู้เสียชีวิต ในสภาพด้านหน้ามีรอยถูกชนได้รับความเสียหาย ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงขาว ป้ายทะเบียน เจ็ดสี่แปดสอง เพชรบุรีของผู้บาดเจ็บ ในสภาพด้านหน้ามีรอยชนได้รับความเสียหายหนัก จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านภายในชุมชนห้วยไทรใต้ เพื่อไปทำธุระที่ชุมชนบางควาย บางไทรย้อย พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บวิ่งย้อนศรมาชนรถผู้เสียชีวิตเข้าอย่างจัง จนร่างกระเด็นกระแทกพื้นเสียชีวิตดังกล่าว โดยมีสทชะอำและญาติๆเดินทางมาดูที่เกิดเหตุด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ